สวัสดีค่ะ ยาหยีจาก Zaapi นะคะสำหรับวันนี้หยีจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็วิธีการใช้งาน Shopify บน Zaapi ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้ใช้งานจะสามารถจัดการแชทคำสั่งซื้อแล้วก็ข้อมูลของลูกค้าค่ะ ได้ทั้งหมดในที่เดียวเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นดูในส่วนของวิธีการใช้งานนะคะ เรามาดูที่ขั้นตอนการเชื่อมต่อกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าสามารถทำยังไงได้บ้างค่ะ วิธีการเชื่อมต่อบน Zaapi ทำได้ง่ายเพียงแค่ไม่กี่คลิกเองค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาบนตัวระบบ Zaapi อะค่ะ แล้วก็ไปที่หน้าการเชื่อมต่อแล้วจะเจอคำว่า Shopify อยู่ สามารถกดเชื่อมต่อเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาก็คือให้เราเชื่อมต่อบัญชีแชทบน Zaapi กับ Shopify ได้เลยค่ะ สามารถเลือกบัญชีที่ต้องการเชื่อมต่อข้อมูลกับ Shopify ค่ะ บนตัวระบบ Zaapi ได้เลยค่ะ จากนั้นสามารถกดเชื่อมต่อได้เลยค่ะค่ะ โดยหลังจากที่เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบจะเชื่อมโยงรายชื่อให้เราโดยอัตโนมัติ โดยอิงจากเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลบน Zaapi ค่ะ ที่เรามีข้อมูลอยู่ใน Shopify ค่ะ หรือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีข้อมูลจะสามารถทำการเชื่อมโยงรายชื่อยังไงได้บ้างค่ะ ก่อนอื่นให้เราไปที่แชทของลูกค้าค่ะ ด้านขวามือหลังจากที่กดเข้ามาที่โลโก้คำว่า Shopify แล้วค่ะ เราสามารถค้นหาด้วยข้อมูลจากรหัสคำสั่งซื้อ อีเมล หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เรามีการเชื่อมโยงไว้ค่ะบน Shopify ค่ะ จากนั้นสามารถกดเชื่อมโยงได้เลยค่ะ โดยหลังจากที่เชื่อมโยงรายชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถดูในส่วนของข้อมูลของลูกค้า ข้อมูลเชิงลึกของลูกค้าบน Shopify หรือแม้กระทั่งประวัติคำสั่งซื้อของลูกค้าที่มีอยู่บน Shopify ได้ด้วยเช่นกันค่ะ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะกดเข้าไปดูที่หน้า Shopify นอกจากนี้ก็สามารถดำเนินการทั้งในส่วนของการคืนเงิน หรือว่าคืนสินค้าค่ะบนตัวระบบ Zaapi ได้เลยค่ะหรือถ้าสมมติว่าผู้ใช้งานท่านนี้ยังไม่ได้มีในส่วนของประวัติคำสั่งซื้อค่ะ เราก็สามารถแชร์สินค้าที่เรามีอยู่ที่หน้า Shopify ให้กับลูกค้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากการที่เราเนี่ยจะสามารถดูข้อมูล แชร์สินค้า ดูประวัติคำสั่งซื้อได้แล้วค่ะ เรายังสามารถใช้งานในส่วนของที่เป็น เอ่อ Flow Builder แล้วก็ตัว เอ ไอ Chatbot นะคะ กับลูกค้าที่เรามีการเชื่อมโยงข้อมูลบน Shopify ได้ด้วยค่ะ ซึ่งในส่วนของตัว เอ ไอ Chatbot นะคะ ตัวระบบ Zaapi เราเชื่อมโยงในส่วนของข้อมูลหรือว่าอัปโหลดจากฐานข้อมูลที่เรามีอยู่บน Shopify ให้อยู่แล้ว โดยที่ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องมีการอัปโหลดข้อมูลด้วยตัวเองได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าหลังจากที่เชื่อมต่อ Shopify บน Zaapi แล้วค่ะ เวลาที่จะใช้ เอ ไอ Chatbot ในการตอบลูกค้าค่ะ Zaapi มีการเชื่อมโยงข้อมูลไว้ให้อยู่แล้วโดยอัตโนมัติโดยที่ผู้ใช้งานนะคะ ไม่ต้องมาอัปโหลดด้วยตัวเอง อยากจะให้ตัว เอ ไอ Chatbot ให้ข้อมูลตอบคำถามให้กับลูกค้าต่างๆค่ะ สามารถใช้จากข้อมูลที่ทางระบบ Zaapi อะค่ะ เชื่อมต่อกับ Shopify โดยตรงได้เลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการเชื่อมต่อ Shopify บน Zaapi เนี่ยสามารถช่วยให้เราจัดการแชทคำสั่งซื้อแล้วก็ข้อมูลของลูกค้าค่ะได้ทั้งหมดในที่เดียวเลย ซึ่งนอกจากนี้ค่ะยังใช้ในส่วนของเครื่องมือฟีเจอร์อื่นๆบน Zaapi ค่ะ มาช่วยให้การทำงานของเราอะค่ะมันรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย ผู้ใช้งานสามารถทดลองเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งาน Shopify บนระบบ Zaapi ได้แล้ววันนี้นะคะ